ให้ส่งให้แอนแกไหนต้นไหนนะ
ฮะ
ต้นไหนนะที่ว่าแพง
นี่ นี่นี่นี่
นี่มาจากอาพูดไป
แม่มันสองหมื่นห้า เนี่ย
แล้วนี่เอามาเลี้ยงนานหรือยัง
สามต้นนี่ นี่ ประมาณปีครึ่ง ปีครึ่งนี่มันโตขนาดนี้
เขาให้มานี่ต้นใหญ่แค่ไหนอะ
เขาให้เขาให้มา สองเซน
โอ้
ให้มาสองเซนเนี่ยเขาหักจากนี้ หักจากนี้ไอ้นี่ถ้าสองเซนถึงหักออกมาได้ แล้วก็มาปลูก
ให้ อ๋อแล้วก็จะมานี่แต่
นั่นแหละ
แล้วน่ารัก
แล้วอันนี้
เอ
ที่สุดเล
อันนี้ล่ะแล้วอันนี้พ่อเอง
อ
ย
นี่เอาอันนั้นอันนั้น
เหรอ นี่พ่อเองเหรอ
น่ารักที่สุดเล
นี่พ่อเองเหรอ
ย นี่
นี่พ่อเอง
อันนี้หายากมากเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
จากตรงไหนอะ
อันเนี้ย
เออให้ไอ้นี่อันหนึ่งแต่ว่าเอา
หายากมาก
มาจากไหนอะ
ต้นเล็ก
ได้เลย ต้นเล็กก็ได้
ฮะ
ไม่มีปัญหา
แล้วนี่น็อตพ่อเองเหรอ
ไอ้ที่พ่อพ่อประหลัดพ่อไว้ให้แล้วก็ให้ ให้เล็กๆไปอย่างนี้
แล้วประหลัดเขาซื้อต้นนี้มากี่หมื่น
ไอ้นั่นไม่ไม่แพง ไอ้ต้นนี้ห้าพันรู้สึกห้าพัน
ขนาดนี้เหรอ
ไม่ใช่เออขนาดนี้ประมาณนี้
ไม่เอาอันนี้
ฮ
เออ
น้อ
ะ
ไม่ใช่
ยต้องต้นอันนี้สิ
เออเออ
ขนาดเนี้ยนะห้าพัน
ต้องอย่างนี้สิใช่ เพราะว่ามันมีอะไรป่ะเพราะมันมีสิบสามอัน
เออสิบสามอัน
ปกติมันจะมีเป็น
ใช่ใช่
น้อยสิบเอ็ดสิบสามอ่ะ
เพาะเม็ดเลย
เป็นพันหายาก
นี่ไหนไหนเปียอธิบายนี่ส่งให้พี่แอนแกนี่เท่าไหร่นะ
นี่เอา
ขอบพระคุณครับ
สิบสามแฉกเหรอ
เออไว้เตรียมไว้ เอาไว้ใส่หลังรถก่อนขากลับไปมาเอา
อ่า อย่างเงี้ย